กลับมาแล้วค่ะคุณผู้ชมในช่วงนี้นะคะใครที่รอคอยเกี่ยวกับเรื่องของการอยากจะกระชับต้นแขนนะคะอยากจะโบกมือแบบมั่นใจมาฟังกันได้เลยวันนี้เราอยู่กับกูรูสุดหล่อของเรานะคะต้องขอต้อนรับค่ะครูกุ๊กค่ะที่จะมาแนะนำในเรื่องของท่าบริหารการกระชับต้นแขนนั่นเองสวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีครับสวัสดีครั
ะ
ะอยากจะแขนกระชับแบบครูกุ๊กบ้าง
บสวัสดีครับ
ขอโทษนะคะแน่นมากเลยค่ะเสียมากนะคะ
จัง จับไม่ได้นะคะจับไม่ได้นะคะ
จับไม่ได้นะคะเดี๋ยวจะโดน
ห้าม
เดี๋ยว
แบนนะคะ
สัมผัส
จับแล้วเดี๋ยวลมออกครับไม่ได้
ใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่มี
นะคะ
อันนี้มาแบบว่าเป็นกล้ามเนื้อจริงๆ แต่
ใช
อืม
ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ
่
ไม่ใช่เฉพาะผู้ชายเท่านั้น ส่วนหนึ่งผู้หญิงส่วนใหญ่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของต้นแขน บางคนแขนแบบย้วยมากอย่างนี้นะคะ
อ่าใช่ครับ
หรือว่าบางคนที่แขนใหญ่ เพราะว่าบางคนอาจจะมีสรีระที่ต่างกัน บางคนมีปัญหาต้นแขนใหญ่
อืม
บางคนมีปัญหาต้นขาใหญ่ อย่างอ้วนต้นขาใหญ่สัปดาห์ที่แล้ว
อือหือ
แต่ใครมีปัญหาต้นแขนใหญ่ต้องทำยังไงคะ
ครับก็ก่อนอื่นนะครับผู้หญิงนะครับอย่าคิดว่ากล้ามเนื้อไม่สำคัญนะครับผู้
ค่ะ
ค่ะ
หญิงหลายคนไม่กล้าเล่นกล้ามหรือไม่กล้า
ใช่
อืม
ออกกำลังกายเยอะ
ใช่เพราะว่ากลัวบางทีมันจะเป็นแบบเหมือนเป็นมัดๆเหมือนนักกล้ามอย่างนี้หรือ
อืม คือผู้หญิง
อืม
เปล่าคะ
กว่าจะกล้ามขึ้นได้นี่ต้องใช้เวลาเยอะมากแล้วก็มันสำคัญนะครับการมีกล้ามเนื้อเนี่ย
ค่ะ ค่ะ อืม
ค่ะ
ทำให้เราระบบเผาผลาญเราดีขึ้นนะครับแล้วก็
ค่ะ
อืม
การ burn การเผาผลาญแคลอรี่ในแต่ละวันเนี่ยเยอะขึ้นด้วยนะครับ
ค่ะ
นี่เลย
เพราะฉะนั้นมาเริ่มออกกำลังกายก่อนดีกว่า
เริ่มเลยค่ะครู
ได้เลยค่ะ
วันนี้ท่านั่งหมดเลยครับไม่
กุ๊ก
ถ้า
อ๋อจริงเหรอ
ต้องห่วง
นั่งหมดเลยเหรอคะ
คะสบายสบาย
ใช่ครับสบาย เอ้ยเราเคยนั่งแล้วสบาย
นั่ง
เราเคยนั่ง
ด้วยเหรอครับ ส่วนมากท่านั่งก็ไม่ค่อยสบายนะครับ
ปกติไม่ค่อยสบายนะคะ ทรหดทุกท่าเลยค่ะ
เราจะเริ่มต้นจากการยืดก่อนนะครับก็
<laughs> ค่ะ อายืด
ค่ะ
คือยืดให้แต่ละส่วนนะครับไม่ว่าด้านหน้าด้านข้างหรือว่าด้าน
ค่ะ
นั่งยังไง
หลัง
อืม
คะครูกุ๊กตอนนี้นั่ง
นั่ง ผมถ้าเป็นผมชอบนั่งทับส้นเท้านะครับแต่บางคนอาจจะนั่งขัดสมาธิทางบ้านถ้านั่งแบบนี้ไม่ได้นะครับ
อ๋อต้องนั่งแบบครูกุ๊กใช่ไหมคะ โอเค ค่ะ
ค่ะ
นั่งขัดสมาธิก็ได้นะครับ
เดี๋ยวอุ๊บเป็นตัวอย่างขัดสมาธิครูกุ๊กเป็นนั่งแบบนั้นนะคะ
อ่า ดีเลยครับดีเลยครับ
ค่ะ
โอเค
เริ่มต้นนะครับจากการวางมือนะครับให้ปลายนิ้วหันเข้าหาหัวเข่า
ค่ะ
แล้วก็ ยืดนะครับ
ค่ะ
ดันออกไปให้ไกลขึ้นนะครับ
ดันให้ไกลขึ้น
ให้รู้สึกตึงที่ตั้งแต่ข้อมือจนกระทั่งถึงต้นแขน
อ๋อ ค่ะ ตอนนี้เริ่มตึงแล้วค่ะ
รู้สึกหรือยังครับ
ตึงค่ะ
เราใช้ลักษณะการเดินมืออย่างเงี้ย
หายใจยังไงคะครูกุ๊ก
ค่ะ
ครับหายใจธรรมดาครับหายใจเป็นจังหวะไปเรื่อยๆนะครับ
ฟึ บ
ค่ะ
ถ้าได้มากขึ้นก็ดึงเข้ามาชิดกันนิดนึง
โอ้ จริงๆแล้วก็ท่านี้ไม่ยากเลย
ไม่ยากเลยครับ
แต่ก็
ค่ะ
ง่ายๆ
ตึงเหมือนกันนะคะ พูดถึงว่า
นะครับ
จริงๆต้องวางมือให้แนบไปกับพื้นใช่ไหมคะ
ให้แนบไปกับพื้นเลยครับ
ปึ๊บ
ตั้งแต่ฝ่ามือจนถึงปลายนิ้วนะครับแนบไปเราลองแบบนี้ก่อนก็ได้ครับแล้วค่อยๆนั่งทับส้นเท้าลงมา
ค่ะ แต่อูว่าท่าแบบครูกุ๊กง่ายกว่านั่งขัดสมาธิ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับลองดู ถ้านั่งขัดสมาธิเนี่ยนะครับก็จะเป็น
ค่ะ
อาจจะต้องดึงมือเข้ามาใกล้ขึ้นอีกนิดนึง
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ปึ๊บ
อันนี้เป็นแค่การยืดนะครับเพราะฉะนั้นทำแล้วทิ้งไว้ประมาณสัก5ลมหายใจก็พอแต่ถ้าใคร
อื
อ๋อ
ม
รู้สึกว่ามันยังได้อีกก็ลองอีกสักรอบหนึ่งก็ได้ครับ
ค่ะค่ะ หลักการสำคัญของโยคะก็คือการหายใจนั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะ
แล้ววันนี้นะครับท่าของเราเป็นท่าที่เน้นการขยับด้วยถ้าเกิดว่าเราเพิ่มการหายใจให้ถูกจังหวะเนี่ยประสิทธิภาพจะเพิ่มเป็น2เท่าท่าต่อไปนะครับเมื่อกี้ยืดตรงนี้ไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
อ่าฮะ
เราจะยืดด้านหลัง
ค่ะ
ประนมมือนะครับเมื่อกี้พูดถึงเรื่องจักแร้ใช่ไหมครับรักแร้ใช่ไหมค้รับ
รักแร้อย่างนี
ค่ะ
กล้าโชว์แล้วนะครับตอนนี้โอ้
ครูกุ๊กรักแร้ไม่ดำอ่ะ
บีบมือให้ชิดๆเลยครับแล้วก็
ค่ะ ยืดเหรอคะครูกุ๊ก
ยืดให้สุดนะครับแล้วก็พับศอกพับจากศอก
เข้าไปข้างหลังเหรอคะ
ให้ฝ่ามือนะครับ ประทับให้ฝ่ามือกดอยู่ตรง
ค่ะ
ระหว่างหัวไหล่นะครับแบบนี้
ค่ะ
ค่ะ
กดเอาไว้แล้วก็นิ่งเลยครับหายใจเข้าลึกๆครับ ยืดขึ้นหายใจออกค่อยๆผ่อน อย่าลืมนะครับศอกต้องดันขึ้น ไม่ใช่ศอกดันมาด้านหน้าให้ศอกดันขึ้นนะครับ ประมาณ5ลมหายใจเข้าลึกๆออกยาวๆครับ
ห้าลมหายใจเช่นเคยเลยนะคะ
ถูกต้องครับ
นี่ก็เป็นท่าที่คุณผู้ชมทำตามได้เลย
เมื่อกี้ผมบอกว่าเป็นโยคะใช่ไหมครับจริงๆแล้วโยคะแค่ตอนเริ่มต้นเองครับแต่ว่าที่เราจะใช้จริงๆเนี่ยคือหลักของพิลาทิสซึ่งจะดีกับการ
ค่ะ อ๋อเหรอคะ
อ๋อ
กระชับกล้ามเนื้อดีกว่านะครับ
อืม ค่ะ
เริ่มต้นจากไม่ว่าจะนั่งทับส้นเท้าหรือว่านั่งขัดสมาธินะครับแต่ผม
ค่ะ
ค่ะ
ขออย่างเดียวคือยืดหลังตรงเกร็งหน้าท้องให้ตัวนิ่งๆครับยืดแขนไปข้างหน้าจำท่า100ได้ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
100จะขยับแบบนี้ครับ ทีนี้เวลาขยับเนี่ยตัวเราจะโยกเราพยายามให้ตัวเรานิ่งที่สุดนะครับ
อ๋อ
สำหรับทางบ้านนะครับแบบนี้เราไม่เอานะครับ อันนี้ไม่เอานะครับ
อันนั้นมันกวักมือบอกว่า
ยืด ให้ตรงใช่ไหมคะ
มาสิมาสิไม่ใช่
ไม่ต้องกวักมือเรียกนะครับคือยืดให้ตึงนะครับ
ให้ตรงให้มือตรงเลยใช่ไหมคะ
ตึงแล้วก็ออกแรงจากหัวไหล่ครับ
ค่ะ
อย่างนี้ครับ ทีละข้างก็ได้นะครับหรือว่าทีละสองข้างถ้า
ทีละข้างเหรอคะ
อืม
สองข้างเนี่ยผมคิดว่าท่าที่ จะทรงตัวได้ดีกว่าคือยืดตัวอย่างนี้ครับ
อ๋อยืดตัวก็ได้นั่งนั่งก็ได้
ถ้านั่งขัดสมาธิเนี่ย balance มันอาจจะไม่ดีเท่านะครับ
อ๋องั้นเปลี่ยนไปนั่งแบบครูกุ๊กใช่ไหมคะ
อ๋อ
อย่างนี้ครับ
โอเค
นั่งอยู่บนส้นเท้าของเราใช่ไหมคะครูกุ๊ก
เรานับเซตหนึ่งนะครับก็คือ100ครั้งนะครับ 100ครั้ง
ค่ะ 100 ครั้ง
นับยังไงครับนับตามจังหวะหายใจครับหายใจเข้าอย่างนี้นะครับ5แล้วก็ห่อปากล่างเป่ามาอีก5อย่างนี้ครับได้แล้ว
<laughs>
เพิ่ง20นะครับ30ครับ
หน้าอ้อดูทรมานมากเลย
40ครับ
อ่ะ
50ครับ ถ้าเราเกร็งหน้าท้องกับเกร็งหลังไว้ด้วยเนี่ยตัวเราจะนิ่งมากขึ้นนะครับตอนนี้ที่เห็นเนี่ยคืออย่างนี้ <laughs> เราจะตามจังหวะของแขนไปเลยเราค่อยๆนิ่งให้มากขึ้น
โอ้เริ่ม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 เกร็งตรงนี้แล้วค่ะ
ประมาณ 70 แล้วนะครับตอนนี้
โอ้โห
ครับ10ครั้งสุดท้าย หายใจ5เป่าออกอีก5ครับ โอเค ค่อยๆคลายครับเป็นไงบ้างครับ
คลาย ยังไงคะครูกุ๊กคือปล่อยลง
เรียบร้อยค่ะ
ก็
มา
ท่านี้ไม่เหนื่อย
คือปล่อย
เลยใช่ไหมคะ
มาก
ธรรมดาครับ
ค่ะ
อ่ะ
ถ้าเกิดทำถูกต้องจะรู้สึกตรงนี้นะครับช่วงต้นแขนทีนี้
ค่ะ
เราได้ด้านหน้าแขนแล้วเราก็
ค่ะ
ค่ะ
ต้องด้านข้างด้วยนะครับเพราะว่าตรงนี้สำคัญ
อ๋อเดินข้างด้วย ค่ะ
อือฮึ
จะเป็นแจ็คกับโรสใช่ไหมคะ
เรา ถูกต้องครับกางปีกครับแต่ทีนี้เราบินได้ด้วยตัว
ไททานิกนะคะ
อ่าค่ะ
เองนะครับ เหยียดออกให้สุดเหมือนเดิมครับ
<laughs> ค่ะ
โอเค
แล้วก็ออกแรงขยับจากหัวไหล่
อย่างนี้เหมือนกันไหมคะ100ครั้งเหมือนกัน
อย่าง ไม่ใช่ยกตัวตามนะครับเราพยายามยืดหลังตรง
อ๋อไม่ใช่อย่างนี้
แล้วก็ขยับแค่แขนเท่านั้นครับ
ค่ะ
อันนี้100ครั้งเหมือนกันปะคะครูกุ๊ก
100 ครั้งเหมือนกันครับใช้การนับลมหายใจเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
เหมือนจะบินเลยนะคะ
ผมคิดว่าเราทำให้ คุณผู้ชมทางบ้านทำตามไปพร้อมๆกันเลยดีไหมครับให้ครบ 100 เหมือนกันนะครับ
อ่าได้เลยค่ะ
ค่ะ
แล้วคนที่แขนเล็กอยู่แล้วเหมือนอูถ้าเกิดทำอย่างนี้เนี่ยมันจะเล็กไปมาก
มีกล้ามเนื้อมากขึ้นครับ
อ๋อมันจะมีกล้ามเนื้อไม่ต้องกลัวว่าจะเล็กเหมือนโปลิโอไม่
ถูกต้องครับสำหรับคนที่อาจจะใหญ่
ค่ะ
ด้วยอาจจะเป็นไขมันหรือกล้ามเนื้อก็แล้วแต่เราจะทำให้มันกระชับขึ้นด้วยท่านี้นะครับ
ค่ะ
เห็นหน้าตัวเองตอนฝึก
<laughs> ถึงบอกว่าแบบหน้าก็ดูทรมาน
สมมุติว่าครบ 100แล้วกัน
ค่ะ
อันนี้เราจะรู้สึกที่ด้านข้าง
อ่ะ
ไม่รู้สึกเลยใช่ค่ะ
ตรงนี้มากขึ้น เมื่อกี้จะเป็นตรงนี้ใช่ไหมครับอันนี้จะเป็นด้านนี้
ค่ะ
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 ทีนี้มันก็เหลืออีก
ข้างหลังอะคะทำไงคะ
ข้างหลังอีก
ยังไงคะ
ข้างหลัง
ครั้งหนึ่งนะครับข้างหลังต้องนอนคว่ำลงครับ
ค่ะนอนคว่ำ
นอนคว่ำลง
อันนี้โหดนิดนึงนะครับ
โอเค
คือประโยชน์ของการออกกำลังกายต้นแขนเนี่ยเนื่องจากว่ามันเป็นกล้ามเนื้อที่
ค่ะ
เราอาจจะต้องควบคุมยากนิดนึงเพราะมันเป็นกล้ามเนื้ออิสระใช่ไหมครับ
ค่ะ
เวลาที่เราออกแรงเนี่ยเราจะต้องออกแรงท้องไปด้วยพร้อมๆกันเพื่อควบคุมตัวให้นิ่ง
ค่ะ
ค่ะ
เหมือนกับเวลาที่ยกเวทยกดัมเบลเหมือนกันครับครูสอนยกน้ำหนักเนี่ยจะบอกไว้เลยว่าถ้าเกิดว่าเรายกโดยที่ไม่เกร็งกล้ามเนื้อท้องเนี่ยมันจะทำให้ตัวเราโยกไปโยก
ค่ะ
อ
มา ซึ่งกืล้ามเนื้อก็จะได้ใช้ไม่เต็มที่แต่ถ้าเราเกร็งเอาไว้เนี่ย
ม ค่ะ
มันจะโฟกัสได้ที่กล้ามเนื้อท้อง
ค่ะ
ค่ะ
ขอโทษครับกล้ามเนื้อต้นแขนนะครับมากขึ้น
คือเหมือนการบริหารจะได้มากกว่าถ้าเผื่อเราไม่ควบคุมตรงนี้
ถูกต้องครับใช่ครับอ่ะ
ค่ะ เราเริ่มกันเลยดีกว่า
ทีนี้ ผมอธิบาย3ท่าเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้มาทวนต้อง
ค่ะ
ค่ะ
ทำอีกเซตหนึ่งนะครับ
ได้ค่ะ
อ๋อค่ะ
ครบทั้ง3ท่า
โอเค
ท่านี้นะครับเราจะ
คล้ายๆซูเปอร์แมนใช่ไหมคะ
คว่ำตัวลงครับแล้วก็เอาฝ่ามือสองข้างคว่ำลงแบบนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ฝ่ามือคว่ำลง
ต้องแนบตัวไหมคะหรือไม่ต้อง
แนบตัวลงเลยครับแนบ
อ๋อแนบตัว
ออกห่างนิดนึงก็ได้ครับห่างนิด
อ๋อนิด
ค่ะ
นึงนะครับ
นึง ค่ะคุณผู้ชมลองดูนะคะแล้วก็ทำตามเราได้นะคะ
แล้วก็หลังเท้าติดพื้นไว้เลยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้ใช้จังหวะหายใจเข้า5ออก5เหมือนเดิมครับ พร้อมนะครับเราจะเป็นแบบนี้ครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บนะครับ
ค่ะ อ๋อนี่ตอนนี้ก็เริ่มรู้สึกกล้ามเนื้อข้างหลังเก่ง
พร้อมนะครับ 1 2 3
อ่ะไป
สังเกตไหมครับว่าตัวเราจะนิ่งมากกว่าเมื่อกี้เพราะว่าตอนนี้ทั้งตัวเราตั้งแต่ขาจนถึงหน้าท้องเนี่ยกดติดพื้นอยู่
ค่ะ
มันทำให้เราควบคุมกล้ามเนื้อเน้นไปที่แขนมากขึ้นอันนี้จะเมื่อยที่สุดนะครับ
ค่ะ
เพิ่งได้40ครับ
<laughs>
40 ทีตอนนี้นะครับ50แล้ว เหมือนกับเรา ไม่ยกสูงมากนะครับเอาแค่จากบนลงล่างแบบนี้ครับ
ค่ะ <laughs>
โอ้วันนี้เราดูมีสมาธิกันมากเลยนะครับเชื่อว่าทางบ้านก็คงจะกำลังขมักเขม้นทำตามเราอยู่ใช่ไหมครับ
คือจริงๆแล้วสามารถทำได้ง่ายๆแล้วก็เหมือนเข้าใจ
ความรู้สึก มันง่ายครับ
ค่ะ
ด้วย
ความรู้สึกที่ได้เนี่ยก็คือจะอยู่ตรงหลังแขนเลยนะครับอันนี้
ค่ะ
เต็มๆ
จะรู้สึกเกรงแต่ถ้าเกิดใครที่ไม่รู้สึกเกรงหลังแขนแสดงว่าทำไม่ถูกต้อง
อ่า
ใช่ครับแล้วพอเสร็จหมดทั้ง3เซตนะครับเรามาเริ่มต้นใหม่ด้วยการยืดนะครับ
ค่ะ อ่ะยืดใหม่
ยืดนะครับยืดตั้งแต่ท่าแรกครับ
ค่ะ ฟึบ
ท่าแรกก็คือ
ค่ะ
วางมือนะครับ ห่างนิดนึงจะง่ายกว่าแต่ถ้าเกิดชิดนิดนึงนะครับจะยากขึ้น
ค่ะ อืม
แล้วก็ค่อยๆเดินออกไปจนกระทั่งรู้สึกตึง
ค่ะ
จริงๆถ้าเกิดอันนี้เป็นท่าของโยคะเขาเรียกว่าท่าสิงโตนะครับ
อ
อื
ื
ม
ม
ถ้าเกิดว่าจะเป็นโยคะหน้าต้องอ้าปากแลบลิ้นด้วยแต่ว่
ค่ะ
อ่า
<laughs> าวันนี้เราเอาแค่แขนอย่างเดียวก็พอ
อันนี้
อ๋อได้ที่
นะครับ
คือ
หน้าด้วยจริงๆแล้วใช่ไหมคะ
ในขั้นของพิลาทิสใช่ไหมคะตรงนี้
ใช่ครับอันนี้เป็นท่าโยคะแต่ว่าวันนี้เราเน้นที่พิลาทิสเรื่องการออกกำลังกายมากกว่า
อ่า โอเค มา
อืม
นะครับยืดเสร็จแล้ว
อันนี้เราทวนใหม่
ค่ะ
แล้วก็กลับมานะครับยืดท่าต่อไปคือท่า
ค่ะ
ประนมมือเหนือศีรษะ
ฟืบ
แล้วก็ ค่อยๆพับศอก
ฟืบ
อย่าลืมนะครับเริ่มต้นตั้งแต่ตอนแรกคือยืดตรงขึ้นไปก่อน
ค่ะ
จากนั้นก็ค่อยๆ พับศอกลงมาให้ หลังมือฝ่ามือทั้งสองข้าง
ชนหลัง
วางอยู่ชนกับหลังอยู่ระหว่างหัวไหล่นะครับ
ค่ะ อืม
5ลมหายใจครับ
นี่อุจะตะแคงข้างให้แล้วกัน
อันนี้เป็นการทวนแล้วใช่ไหมคะครูกุ๊ก
ใช่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ค่อยๆคลายออกนะครับ โอเค
นี่นะคะให้ชนหลัง
ใช่ครับ
โอเคยังไงต่อคะ
แล้วก็มาเราเริ่มต้นตั้งแต่ท่าแรกเลยครับ นี่อีก100 ไหวไหมครับ
อ่า Oh my god
<laughs> ยืดตรงเลยนะครับยืดตรง
ค่ะ
เกร็งหน้าท้องเกร็งหลังแล้วก็1
ค่ะ
2 3กี่ทีแล้วครับ จริงๆฝึกสมาธิได้ดีมากครับ30ครับ อีก40ครับ อีก30ครับ10ครั้งสุดท้าย โอเค รู้สึกเหมือนจะบินได้เมื่อยแขนกันบ้างไหมครับเนี่ย
รู้สึกแถวนี้ บอกว่าเหม็นกลิ่นเต่าจังเลยไม่มี เราทั้งสามคนไม่มีเต่า
ไม่มีนะคะ
บอกว่าพอดี
อ่ะ
อืมอ่ะ
พอดีเลยนะครับกับว่าต่อจากเรื่องกลิ่นรักแร้พอดีนะครับ
หนึ่งใช่นะคะไปท่าที่สองเลยค่ะ
อ่ะ ต่อไปเลยค่ะ
เอาละครับแล้วก็ต่อไปนะครับก็คือเป็นด้านข้างนะครับก็คือ
ข้าง
ค่ะ
ใช้วิธีเดิมครับคือเหยียดออกเดี๋ยวเราจะ
อ่า โอเคขยับไปข้างหน้า
3 ระดับนะครับ
ๆค่ะ
ปึ๊บ
นี่ครับแล้วก็หายใจเข้าลึกๆครับหายใจออกเตรียมพร้อมเหยียดแขนตึงๆแล้วก็
ค่ะ โอเค
อ๋อคุณผู้ชมครับ อย่างนี้ไม่เอานะครับ
มันนกบินอย่างงี้ไม่เอา
คือห้ามงอเลยนะครับต้องแขนตึงตั้งแต่ข้อมือถึงแขนเป็นเส้นเดียวแล้วก็ขยับ
ค่ะ
จากหัวไหล่
อืม โอเค
ดูนะครับพร้อม1 2 3สาเหตุหนึ่งที่ผมห่อปากล่างเนี่ยก็เพราะว่าการเป่าลมหายใจออกทางปากช่วยให้เราออกแรงได้ดีขึ้นเราจะเหนื่อยน้อยกว่านะครับแล้วก็ช่วยให้การออกกำลังกายของเราเนี่ยมันมีประสิทธิภาพมากขึ้น40ครับ
อ๋อ
เข้า5ครับ จังหวะมันจะเป็นจังหวะเดียวกับจังหวะที่แขนเราขยับนะครับ
ค่ะ
70ครับ
อ่าสมมุติว่าครบ100 แล้วนะคะอ่ะ
โอเค ครบนะครับ
โอเค
ท่าสุดท้าย
ท่าสุดท้ายก็คือท่าคว่ำนะครับเหมือนเดิม
ค่ะ
ค่ะให้ครูกุ๊กทำเลยท่านี้
ครับก็คือท่าคว่ำ ท่าคว่ำนะครับ
ค่ะ
อ่ะ
โอเค
อันนี้ให้คุณอุหรือว่าคุณอ้อก็ได้ครับลองจับที่หลังผมดูนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ว่ามันจะมีความรู้สึกว่าตรงก้นเนี่ยได้ใช้นิดนึง
ค่ะ
จับหลังนะคะอย่าจับก้นนะคะ
ค่ะ
จับหลังครับจับหลังครับหลังส่วนล่างครับ
ตรงข้างหลังนี่คือเหมือนแบบมันจะเหมือนคล้ายๆกับเกร็งมันจะเกร็งใช่ไหมคะ
มันจะเกร็งอยู่นิดนึงใช่ครับเพราะว่าการที่เราจะยกช่วงบนได้เนี่ยมันจะต้องมี
ค่ะ
ค่ะ
แรงของกล้ามเนื้อส่วนหลังด้วย
ค่ะ
คือเหมือนตรงนี้ของกูกุ๊กจะนิ่งใช่ไหมคะ
นะครับ ใช่ครับถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ยถ้าลองไม่เกร็งดูนะครับ เห็นไหมครับมันจะเคลื่อนไปเคลื่อนมาการเกร็งและกดหน้าท้องติดพื้นไว้เนี่ยจะช่วยได้
มันก็จะเคลื่อนไปหมดเลย ค่ะ คือตรงนี้ถ้าเผื่อว่าเราเหมือนแบบเกร็งไม่ได้ก็ให้คนบางคน
อ๋อ
ถูกต้องครับ
แบบเหมือนข้างหลังเนี่ยช่วยจับ
สังเกตว่าท่าอื่นเนี่ยมันจะเหนื่อยน้อยกว่าท่านี้เพราะว่า
ค่ะ
ค่ะ
ท่าอื่นเนี่ย แกนกลางลำตัวเราแค่เกร็งแต่ว่าไม่มีอะไรมากดทับไว้เพื่อให้เหมือนอันนี้ครับอันนี้มันจะนิ่งใช่ไหมครับแต่ถ้าเป็นอันอื่นเนี่ยมันจะขยับไปมาง่าย
ค่ะ ค่ะ
อ่าฮะ
มันทำให้แขนใช้แรงได้ไม่มากเท่าที่ควร
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นทางบ้านถ้าเกิดว่าท่าอื่นนะครับอยากให้ได้ประสิทธิภาพมากขึ้นไปพิงกำแพงนะครับพิงกำแพงเอา
ค่ะ
อืม
ไว้ทำให้ตัวนิ่งขึ้นอย่างเงี้ยจะได้กล้ามเนื้อมากยิ่งขึ้น
ค่ะ โอ้โห
โอเค
เลิศมากเลยนะคะ รวมแล้วก็คือ3ท่านะคะแล้วก็มีวอร์มท่าแรกเนาะ
ถูกต้องครับ
ยังไงก็สามารถทำกันได้แบบไม่ยากเลยนะคะ
ใช่แล้ว ค่ะ
วันนี้ยังไงใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปดูต่อกันได้ใน Facebook ของครูกุ๊กนะคะ แฟนเพจของครูกุ๊ก พิมพ์ครูกุ๊กแบบภาษาไทยเนี่ยแหละไม่ยากเลย
ใช่แล้วนะคะแต่สัปดาห์หน้าจะเป็นเรื่องของการบริหารอะไรยังไงติดตามกันให้ได้เพราะว่าสัปดาห์นี้เป็นเรื่องของต้นแขนกันไปแล้วนะคะ
ค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็สัปดาห์ที่แล้วเป็นเรื่องของต้นขายังไงนะคะใครที่อยากจะมีสุขภาพดีติดตามเลยนะคะกับการออกกำลังกายโดยกูรูอย่างครูกุ๊กนะคะรับรองว่าสุขภาพดีแน่นอนเลย
ค่ะ จะได้หล่อแบบนี้ด้วยวันนี้ขอบคุณมากเลยนะค
โอ้ ขอบคุณมากครับข
ขอบคุณมากค่
ะขอบคุณ
อบคุณครับขอบคุณ
ะ
ค่ะ
ครับ
เอาล่ะวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะคะสำหรับผู้สนับสนุนใจดีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นฮัสซาดครูซินชูคาเฟ่และสโกโนค่ะ
ครูซีนชูคาเฟ่และสโกโนค่ะ
ลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย